สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำและก็ทักทายทุกที่ทุกทางทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้ก็มาพบกันก็มีทิปเล็กๆน้อยๆมาฝาก วันนี้จะพาเพื่อนๆไปแปลงไฟล์แบบออนไลน์นะครับ ด้วยเว็บ online convert dot com นะครับ พร้อมกันแล้วก็ตามผมมาเลยครับ ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิปและ เอ็น วี ดี เอ ในการสาธิตในครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่า Windows สิบ Windows แปดจุดหนึ่ง หรือแม้กระทั่ง Windows เจ็ด ก็คงไม่แตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆถนัดใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ไปกันเลยนะครับ แต่ผมขอไปที่
Google Chrome สิบสามห้าสิบสอง
Google Chrome นะครับ เมื่อเจอ Google Chrome แล้วก็ Enter หรือเพื่อนๆเจอเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆต้องการแล้ว Enter เข้าไปไม่ว่าจะเป็น Firefox ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Edge นะครับ
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar ที่อยู่และแท็บค้นหา Edit
เมื่อเข้ามาแล้วให้พิมพ์คำว่า online convert dot com O
O in convert dot com C
O นี่คือ O Oscar นะครับ N
N N C
N นี่ N November L L Lima
L N C
I India
I I C
N November
N N C
E Echo
E N C
แล้วก็ขีดนะครับ ขีดนี่อยู่ข้างเลขศูนย์ตรงหมายเลขใต้กับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ นะครับ ข้างๆเลขศูนย์นะครับ
ขีด
แล้วจากนั้นให้พิมพ์ convert dot com นะครับ C Charlie
C word dot com C in C
O Oscar
O N C
N November
N N C
V Victor
V N C
E Echo
E N C
R Romeo
R N C
T Tango
T dot com C in C
แล้วก็ dot com นะครับ
dot dot N C
com นะครับ C นี่คือ C Charlie
C C N C
O Oscar
O N C
M Mike
M C H W
เหตุผลที่เขาอ่านเพราะว่าผมเข้าไปแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วให้ Enter เข้าไปนะครับ
ออนไลน์คำว่าแต่นี้ไม่เลิศไม่ได้โฟกัสกล่องโต้ต่อนี้อยู่กด Alt Shift และโฟกัสกล่องโต้ต่อนี้
จากนั้นให้เพื่อนๆกด Ctrl Home
คลิก
ขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับว่าเว็บไซต์ตัวนี้หรือเว็บไซต์เว็บนี้ แปลงไฟล์ฟรีไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นต้องซื้อนะครับ ก็พร้อมแล้วก็กด H Hotel ไปหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการแปลงเลยนะครับ
Free online file converter
อ่ากดไป
Audio converter visit the enter
Audio Converter นะครับ อันนี้ก็คือแปลงจากวิดีโอเป็นเสียงนะครับ
Document converter
อันนี้ก็คือเอกสารนะครับ
Web service converter enter
เว็บ
Software converter
ซอฟต์แวร์
Video converter enter
Video Converter แต่ผมต้องการแปลงวิดีโอเป็นเสียงนะครับ ผมก็ไปหาคำว่า Audio นะครับ
Software Search Document Audio converter with
เมื่อเจอ Audio แล้วให้ Enter เข้าไปครับ
With audio converter to navigation landmark
จากนั้นให้เพื่อนๆกด Ctrl Home ไป
Out of
จากนั้นให้เพื่อนๆกด H Hotel มานะครับ หานามสกุลไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการแปลงนะครับ
Convert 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 to F link current convert
ผมจะเลือก เอ็ม พี สาม นะครับ
Convert to F visit convert to N C convert to N C R convert to N F convert to N P three visit the link current convert
ผมก็ Enter ไปนะครับ
Convert audio and video to M P three navigation landmark visit the link graphic online ครับ
จากนั้นให้กด Ctrl Home ไปอีกนะครับ
Out of
แล้วก็กดตัว B boy หรือ B bravo ไปหาคำว่า choose file นะครับ
With หนึ่ง item for navigation landmark with clickable choose file button
เมื่อเจอ choose file แล้ว Enter นะครับ
Open dialog file colon file
ก็มาแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปหาไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการแปลงนะครับ ผมก็กำลังจะไปหา
Items will camera roll not สิบไทยเปิดแก้ไข dictionary English
อ่า ผมก็จะเอาแก้ไข Dictionary ของผมที่ทำไว้ที่เอาขึ้น YouTube ไปแล้วนะครับ ผมก็ Enter ไป
Convert audio and video to M P three Google Chrome หนึ่งเปอร์เซ็นต์
จากนั้น ก็รอสักครู่ให้เขาอัปโหลดนะครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่าลืมนะครับว่าอย่าให้เกินหนึ่งร้อยเมกนะครับ ไม่งั้นท่านจะต้องได้เสียตังค์นะครับ เมื่อเขาอัปโหลดเสร็จแล้ว ก็เลื่อนลูกศรเขาก็จะไม่อ่านนะครับ ให้เรากดแท็บไปทีหนึ่งครับ
Convert audio and video
จากนั้นให้เลื่อนลงมาจะมีคำว่า
Button start
Start ก่อนหน้า Start คืออะไรลองเลื่อนลูกศรกลับไป
Button delete
Delete ก็คือลบนั่นเองนะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการไฟล์นี้ก็ให้ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ลบนะครับ ผมก็เลื่อนลูกศรลงมา
Button start
Start อันนี้ก็คือเริ่มแปลงไฟล์นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะ Start เราไปสำรวจสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรเราควรตั้ง หรือเพื่อนๆต้องการตั้งค่าบ้าง
Optional settings
Optional Setting เลื่อนลงมา
Radio button check
เลื่อนลงมา
No bit rate check
No bit rate
Radio button not check No bit rate check Radio button not check
อ่า เลื่อนลงมา
Change variable bit rate colon
อ่า ก็คือ
Combo box colon สี่ห้าแปดห้า เค บี พี
อันนี้ก็คือ อ่า น่าจะเป็นความ อ่า รายละเอียดเสียงต่างๆนะครับ เลื่อนลงมา
Radio button not check Change constant bit rate colon
อ่า เลื่อนลงมา
Combo box colon หก เค บี พี
หก เค บี นะครับ แล้วก็ Enter ตรงนี้
Combo box
แล้วก็เลื่อนลูกศร
แปด เค บี พี
แปด เค บี เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
สิบ สิบหก ยี่สิบ สิบ สามสิบ สี่ ห้า หก เก้า สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี หนึ่งร้อยสิบสอง
อ่า
เค บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี
อ่า ผมเอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี ก็แล้วกันนะครับ Escape ออกมา แล้วผมก็เลื่อนลูกศรลงมา
Change audio frequency colon
Change Audio Frequency นะครับ เลื่อนลงมา
Combo box colon no change
No Change Enter เข้าไปดู
Change audio frequency แปด H Z
แปดพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า H หนึ่งหมื่นหกพัน H Z
หนึ่งหมื่นหกพัน เอาเป็น
สอง สองหมื่นสามหมื่นสิบสี่หมื่นแปดพัน H no change สี่หมื่นสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย H สามหมื่นสองสี่หมื่นสี่สี่หมื่นแปดพัน H สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย H Z
ผมเอา สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ Escape ออกมา แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Change audio channel colon
Change Audio Channel
Combo box colon no change
No Change ให้เรา Enter เข้าไปตรงนี้นะครับ
Change audio channel colon
ให้เพื่อนๆเลื่อนหา
Stereo
สเตอริโอนะครับ ถ้าคลิปของเพื่อนเป็นสเตอริโอหรือถ้าท่านอยากให้เป็นโมโนก็เลื่อน
Mono
ให้เป็นโมโนนะครับ แต่ผมเอาสเตอริโอ
Stereo
ผมก็ Escape ออกมา จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วแหละครับ ให้เลื่อนกลับขึ้นไปหาคำว่า Start นะครับ
คลิกครับเช็คเช็คเช็คเรเรโนเรออฟบัตทับบัตทับดีบัตทับสตาร์ท
เมื่อเจอ Start แล้วให้กด Enter ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหา Start ไม่เจอให้กด Ctrl Home ไป
Navigate
แล้วก็ให้กดตัว B ไปหา Start นะครับ
With หนึ่ง item for navigation and clickable shoot file delete button start button
แล้ว Enter ได้เลยครับ
Start unavailable Download file conversion was successful navigate
เขาก็จะทำการแปลง ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับ ก็ให้กด Ctrl Home ไปแล้วก็กดตัว
Off
H Hotel มาทีนึง
Success we converted your file
Success Convert your file นะครับ ก็แปลว่าเราแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเลื่อนลงมา
Your download will start in a few seconds จุด If not please
เขาก็จะบอกว่าการดาวน์โหลดของท่านจะเริ่มขึ้นในไม่กี่นาที แล้วก็
Link click here dot
ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นไอคอนดาวน์โหลดก็ ให้
Your download link click here dot
คลิก here ก็คือให้คลิกที่นี่นะครับ หรือเราต้องการจะโหลดเป็น zip ก็ได้นะครับ โดยการกด Ctrl Home
Navigate
แล้วก็กด B boy ไปนะครับ หรือ B Bravo ไปหาคำว่า
Download zip file button click here to download your
ดาวน์โหลด zip ไฟล์นะครับ แต่ของผมเขาน่าจะดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมลอง
Navigate
Alternate Tab ไปดูก่อน
เข้าการดาวน์โหลดไฟล์เราสองคอ
นี่ครับมาแล้วครับ
ครับเริ่มดาวน์โหลด button
เพราะว่าผมใช้ ไอ ดี เอ็ม นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เบราว์เซอร์โดยไม่ได้ลงโปรแกรมเสริมนะครับ อย่างเช่น Firefox Microsoft Edge เขาก็จะทำการดาวน์โหลดอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ
เริ่มดาวน์โหลดสับ record สับ
เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
ดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์ convert
เราก็สามารถ Alt เอฟ โฟร์ ออกไปได้เลยครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เมื่อเรา Alt เอฟ โฟร์ ออกมาแล้ว ผมลองไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมนะครับ
ดาวน์โหลดสิบไอให้ฟรีสิบยัดศูนย์จุดสองสาม
ผมก็ไป Music นะครับ
เอ็ม บี สี่ เก้า ไอให้แก้ไขดิกชันนารีวอคคอลเซอร์ไน เอ็น วี ดี เอ เอ็ม พี สาม สอง
นี่แหละครับ ผมก็เห็นไฟล์ของผมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเราแปลงไฟล์สำเร็จแล้วนะครับ การแปลงไฟล์แบบออนไลน์ บางคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นก็แล้วแต่คนเหล่านั้นนะครับ แต่บางคนถ้าหาโปรแกรมแปลงไฟล์ไม่ได้จริงๆ ช่วงเวลานั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ เจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขทุกๆวัน สวัสดีครับ